ครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ thaiforexschool ดอท คอม เว็บไซต์ของนักลงทุนยุคใหม่ Thai Forex School Daily Outlook Analysis ครับ วันนี้นะครับมาเจอกับผมอีกแล้วครับ กับ Pip Runner ประจำวันที่ เจ็ด เดือนพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ขณะนี้เวลา สิบโมงกับอีก ยี่สิบสอง นาทีนะเช่นเดิมเราก็จะมาวิเคราะห์ถึงค่าเงินยูโรเทียบดอลลาร์นะถึง สภาวะความเป็นไปภายในวันนี้นะครับว่าจะมีแนวโน้มเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวตอบคำถามนิดนึงนะฮะตอบคำถามนิดนึงเอ่อ วันนี้มีโทรเข้ามาถามเนี่ยโทรเข้ามาถามประมาณน่าจะประมาณตอน ตอนแปดโมงกว่าๆนะฮะแปดโมงกว่านิดๆครับว่า ราคาเนี่ยเวลาราคาขึ้นมาแล้วเนี่ยผมเข้าออเดอร์ไม่ทันนะครับเพราะว่าบางโบรกเกอร์เนี่ย เอ่อทำให้ผมเข้าไม่ทันเข้าเข้าแล้วก็เด้งเข้าแล้วก็เด้งนะแต่ว่าผมก็เลยไม่สามารถเข้าออเดอร์ได้เลย แต่ที่จริงแล้วเนี่ยการเข้าออเดอร์ของเราเนี่ยถ้าอย่างในกรณีถ้ามันเป็น ขาลงนะฮะเราคิดว่าเราจะ sell นะครับ ตรงไหนดีตรงไหนดี อ่าตรงนี้ดีกว่านะเห็นได้ชัดเลยนะฮะตรงนี้ครับมีสัญญาณกลับตัวนะฮะ นี่ครับถ้าเรามองเห็นว่ามันมีโอกาสที่จะลงนะครับตรงนี้เนี่ย เราเจอเลยว่ามันเป็นขาลงนะครับ เราวิเคราะห์แล้วแหละว่าเราจะต้อง sell นะครับแต่เราแค่รอจังหวะใช่ไหมครับแต่ในการรอจังหวะของเรานั้นเนี่ยก็ต้อง เข้าออเดอร์อีกครั้งหนึ่งดูสัญญาณกลับตัวที่ชัดเจนนะครับ เนี่ยครับณตำแหน่งนี้เนี่ยเราเราเรามองเห็นแล้วล่ะว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นขาลงนะนะครับเราจะซัดตรงนี้นะนะแต่ว่า มันอยู่ในประมาณ สามสิบแปดจุดสอง โซน retracement นะครับ การเข้าออเดอร์ของเราเนี่ยถ้าสมมุติว่ามันเลยอย่างบางทีเนี่ยมันเลยมาตรงนี้แล้วนะครับเลยมาตรงนี้แล้วแต่ว่าเรามองเห็นว่ามันอาจจะลงได้ต่อนะฮะมันอาจจะลงได้ต่อเราก็สามารถเข้าได้ครับเราไม่จำเป็นจะต้องพลาดโอกาสนะครับ การเข้าออเดอร์เนี่ยเราจะเข้าในจุดที่เราได้เปรียบนะครับจุดที่เราได้เปรียบแล้วเรามองหาว่าถ้าเราเข้าไปแล้วเนี่ยจังหวะที่เราติดลบนะครับเราติดลบถ้าเราผิดทางเราติดลบกับถ้าเราปิดบวกนะครับอันไหนมีเปอร์เซ็นต์ที่มีโอกาสที่เราเนี่ยมี กำไรมากกว่ากันนะครับเราเราได้ผลประโยชน์มากมากกว่าตรงนั้นเนี่ยอย่างถ้าสมมติมันมาตรงนี้แล้วนะครับเราไม่ทันแท่งเราไม่ทันแท่งนี้นะครับไม่ทันแท่งขาวๆแท่งเล็กๆนี้นะ ก็ไม่เป็นไรนะฮะรอก็อาจจะมาเข้าแท่งนี้ก็ได้นะครับรอเข้าแท่งนี้ก็ได้นะครับกำไรเราก็ยังยังคงมีอยู่นะครับอย่างกำไรตรงนี้เนี่ยถ้าจะเอาจริงๆเลยก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับก็คือข้างล่างนี้เนี่ยถ้าเทียบถึงกำไรก็ถือถือถือว่าเยอะอยู่นะฮะ แต่ว่า stop loss ของเราก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าเรามองเห็นแนวโน้มที่ชัดเจนแล้วนะครับก็ใส่ไปเลยนะครับก็มันขึ้นอยู่กับหลักการจริงๆของมันเนี่ยขึ้นอยู่กับการบริหาร Money Management ของเราว่าเราใส่ล็อตเท่านี้เนี่ยเราจะทนได้เท่าไหร่นะครับแล้วเราเราจะอัดเพิ่มหรือไม่เราจะแก้เกมยังไงในกรณีที่ติดลบอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าอันนี้เป็นการบริหารระบบอย่างหนึ่งเลยนะครับไม่ต้องไปหาระบบอะไรที่ยุ่งยากมากมายนะฮะเนี่ยฮะก็คือการหาแนวรับแนวต้านการหาสัญญาณกลับตัวจากแท่งเทียนการดูพฤติกรรมแท่งแท่งเทียนนะครับแต่ว่าการดูพฤติกรรมแท่งเทียนเนี่ยบางทีเนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะเข้าตำแหน่งนี้นะครับ มันเป๊ะจริงๆแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับทางโบรกเกอร์ถึงทางเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ทางอินเทอร์เน็ตของเราด้วยนะครับว่าถ้าเข้าแล้วเนี่ยอินเทอร์เน็ตเรามีปัญหาหรือเปล่านะครับการจับคู่ค่าเงินของโบรกเกอร์มีปัญหาหรือเปล่านี่ก็ต้องทำใจยอมรับนะฮะก็ต้องทำใจยอมรับนะเพราะว่ามันทางทางบ้านของเราเองเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันมีมันมีข้อเสียอย่างนี้นะครับ ก็ลองนะฮะลอง ลองไปปรับใช้กันดูนะครับสำหรับการเข้าออเดอร์ของหลายๆท่านนะครับ ก็คืออย่างที่บอกไปนะลองมาดูวันนี้ครับ เมื่อวานเมื่อวานเป็นไงกันบ้างนะเมื่อวานก็มีการดีดขึ้นไปอย่างอย่างเช่นตัวนี้ครับ ยกตัวอย่างตัวนี้เนี่ย ขึ้นมาถึงจาก time frame ชั่วโมงขึ้นมาถึง เอ่อ ยี่สิบเจ็ดนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจาก Fibo เนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนคง cut ไปแล้วแหละนะครับ การการเข้าออเดอร์ที่ชัดเจนหรือว่าการตัด การขาดทุนที่ดีนั้นเนี่ย โดยปกติปกติแล้วเนี่ยเราควรจะรอให้แท่งเทียนเนี่ยปิดแท่งเสียก่อนนะครับปิดแท่งเสียก่อนถ้าอย่างแท่งนี้ครับหลายคนเห็นเป็น strong move นะฮะ strong move ขึ้นไปเฮ้ยทะลุแน่นอนนะฮะทะลุแน่นอนแต่ว่าไม่ไม่รอสัญญาณกลับตัวที่ชัดเจนนะครับไม่รอแท่งต่อไปว่าแท่งแท่งต่อไปจะเป็นยังไงนะฮะปกติแล้วเนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกไปนะฮะอาจจะรอนี่ครับ strong move ใช่ไหมครับ strong move แล้วรอกลับมาทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับต้องนิ่งๆไว้ก่อนนะฮะกลับมาทดสอบอีกครั้งจังหวะเนี่ยครับจังหวะที่ทดสอบนะครับบริเวณ trend line ตรงนี้เนี่ย ถ้าราคาไม่มีสัญญาณกลับตัวนะฮะก็ลองปล่อยไปก่อนนะก็ลองดูไปก่อนนะ นะครับ ผลสุดท้ายมายังไงฮะ buy buy ตรงนี้เลยนะ buy ยอดเลยนะฮะ buy ยอดแล้วก็หลุดลงนะหลายๆคน sell ไว้ด้วยนะฮะ sell ไว้ตำแหน่งนี้นะครับมีสัญญาณกลับตัว sell ไว้ตรงนี้นะครับเห็น strong move ขึ้นไปนะ cut พอ cut พอ cut แล้ว buy buy ตามนะฮะผลสุดท้ายลงนะฮะติดลบนะครับก็ อยากจะแนะนำว่าให้ดูนะครับให้ดูการกลับตัวของสัญญาณแท่งเทียนก่อนนะอย่างตรงนี้เนี่ยขึ้นขึ้นมาแล้วมีการแท่งต่อไปเนี่ยลดลดลงมานะฮะลดลงมาแล้วก็มาอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับเขาเรียกว่าตำแหน่งเนี้ยเป็นเป็นการ floor นะครับ floor ก็เหมือนการขึ้นไปทำ divergence แล้วก็ถูกตบลงมานะถูกตบลงมาอย่างนี้ก็เป็น trick นะครับอาจจะต้องศึกษาแล้วก็ใช้ความใจเย็นของเราช่วยนะฮะ เพราะบางทีเนี่ยกราฟมันวิ่งขึ้นเร็วเกินไปแล้วเราใจไม่นิ่งเรากลัวจะพลาดโอกาสงามๆพลาดโอกาสสวยๆหรือว่ากลัวการติดลบเยอะๆนะครับเราจะทำให้การตัดสินใจในการเข้าออเดอร์ของเราเนี่ยแย่ลงนะครับในส่วนนี้นะฮะ เรามาดูกันนะครับว่าเมื่อวานเนี่ยก็มีการผสมปนเปของข่าวในฝั่งยูโรนะครับออกมาทั้งดีและร้ายผสมกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยวันนี้เนี่ยจะมีการประกาศอัตราดอกเบี้ยซึ่งซึ่งเป็นตัวการสำคัญมากนะครับ ECB เนี่ยจะประกาศอัตราดอกเบี้ยวันนี้ในขณะที่หลายส่วนนะครับก็หวังว่าธนาคารเนี่ยอาจจะตัดสินใจ คงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ระดับต่ำสุดอยู่ที่ในปีนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับอย่างไรก็ตามเนี่ยประการแรกเลยนะครับ อาจจะเพิ่มการรีไฟแนนซ์ระยะยาวนะครับซึ่งจะทำให้ สภาพคล่องของยูโรเนี่ยกลับมาดีขึ้นนะฮะแต่ว่าประการที่สองนะครับผลถ้าผลออกมาเป็นประการว่า จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยจริงๆนะครับยูโรเนี่ยก็จะถูกเทขายลงนะฮะเทขายลงอย่างมากนะฮะในเดือนธันวาถ้าปรับตัวปรับอัตราดอกเบี้ยลดลงในเดือนธันวานะลดรับรองนะก็จะถูกเทขายลงนะวันนี้ก็ไม่มีข่าวใน ไม่ระบุเวลานะครับการประมูลธนบัตรอายุครบสิบปีของสเปนแล้วก็ฝรั่งเศสครับมี สิบแปดนาฬิกาครับการผลิตภาคอุตสาหกรรมของเยอรมันนะครับแล้วก็ตั้งแต่นะฮะตั้งแต่หนึ่งทุ่มไปนะฮะหนึ่งทุ่มไปเนี่ยก็จะมีข่าวค่อนข้างรุนแรงนะถือว่าจะอาจจะเป็นเล้งการวิ่ง ที่มหาศาลนะครับเพราะว่ามี หลายๆส่วนเข้ามานะครับการการประกาศอัตราดอกเบี้ยรวมไปถึงการประกาศการซื้อสินทรัพย์การแถลงการของ บี โอ อี นะครับในช่วงทุ่มถึงสองทุ่มนะครับแล้วก็มีทุ่มสี่สิบห้าครับการประกาศอัตราดอกเบี้ยของ ECB ครับแล้วก็สองทุ่มครึ่งครับการแถลงการของ ECB เกี่ยวกับนโยบายทางการเงินพร้อมกับตัวเลข จี ดี พี ของ พร้อมกับตัวเลข จี ดี พี แล้วก็ตัวเลขการรับสวัสดิการการว่างงานของสหรัฐนะครับอันนี้ซึ่งบอกตรงๆเลยว่าไม่สามารถคาดการณ์ได้ <laughs> ผมก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะประกาศเป็นยังไงนะฮะก็คาดการณ์ไว้สองอย่างแหละฮะว่าถ้ามันดีจะเป็นยังไงถ้ามันร้ายจะเป็นยังไงฮะ มาดูแนวโน้มใน Daily ก่อนนะฮะ Daily Daily เป็นไง Daily แนวโน้มก็ยังไม่ชัดเจนนะก็คือเมื่อวานเนี่ยรูดรูดขึ้นไปจริงๆนะฮะรูดขึ้นไปจริงๆ เหมือนกับว่าจะทะลุผ่านไปได้นะแต่ก็ในช่วงท้ายของตลาดนะครับ ก็ถูกเทขายลงมานะครับ ยังอยู่ในกรอบเดิมนะฮะนะครับ ยังอยู่ในกรอบราคาเดิม บริเวณนี้ เรามาดูกันนะครับว่าภายในวันนี้ ผมว่าวันนี้ช่วงช่วงกลางวันคงไม่มีอะไรครับ คง sideway นะ sideway ทั้งวันรอข่าวรอบดึกเลยนะฮะอาจจะเซ็งกันช่วงกลางวันนะฮะแต่เจออาจจะเจอกันวิ่งในรอบดึกก็ได้นะครับ Daily ลองมาหาแนวต้านแนวรับยังแนวต้านแนวรับเนี่ยยังยังยังมองว่าเป็น head and shoulder นะครับ เพราะว่ายังไม่มีการทะลุลงมานะครับยังไม่มีการทะลุลงมา ถ้ามี strong move ขึ้นไปจริงๆนะครับ strong move ขึ้นไปจริงๆนะครับก็ต้องคาดหวังกันนะครับ ถ้าถ้าเป็น head and shoulder คาดหวังไปไว้อย่างแรกเลยว่าเอ่อ ECB เนี่ยจะคงอัตราดอกเบี้ยนะครับ ถ้าคงอัตราดอกเบี้ยแล้วก็การทำรีไฟแนนซ์ระยะยาวนะอาจจะมีการเพิ่มขึ้นมานะครับ เพิ่มขึ้นมาก่อนนะให้ให้เรา sell นะให้เรา sell กันก่อน เพิ่มขึ้นมาประมาณนี้ก่อน แต่ว่าถ้าบอกไปนะเมื่อกี้ว่าจะปรับลดในเดือนธันวานะครับ ไม่ทันได้ขึ้นนะฮะร่วงเลยนะฮะ <laughs> ก็อาจจะรอดูนะครับ อาจจะรอดูอันนี้เนี่ย ถ้า Daily นะครับ เอาแท่งนี้เลยนะครับ เป็น inside bar outside bar นะครับ ผมจะ mark แท่งนี้ไว้นะครับ mark แท่งนี้ไว้นะแท่งขาวๆแท่งก่อนหน้านี้นะครับ inside bar outside bar ถ้าเป็นนักเรียนใน Thai Forex School นะฮะก็เข้าไปดูวิดีโอที่ พี เก้า พี สิบ พี สิบเอ็ด นะครับ กันดูพฤติกรรมแท่งเทียนแบบ full option นะฮะตรงนี้นะฮะมาดูใน สี่ ชั่วโมงนะครับ สี่ ชั่วโมงเนี่ย ถ้าถ้าเราบอกว่าเรา mark โซนสองโซนนี้ไว้นะครับ ก็คือวันนี้นะครับ อาจกลางวันอาจจะไม่ได้เล่นเลยนะ แต่ว่าให้รอให้รอการทะลุนะครับ รอการทะลุ ถ้าสมมติว่าทะลุด้านไหนนะครับ ทะลุด้านไหนเนี่ย ก็ต้องอาจจะเดาทางยากนะครับ อาจจะต้องรอดูใน time frame ชั่วโมงนะฮะถึงจะง่ายสุดนะรอการทะลุแล้วก็ค่อยตามนะครับ ถ้าทะลุขึ้นข้างบนนะครับตำแหน่งตำแหน่งข้างบนก็คือประมาณนี้ครับตำแหน่งเดิมเลยนะตำแหน่งเดิมเลยนะครับ แต่ถ้าทะลุลงข้างล่างนะครับ เพราะว่ามีการสะสมตัวค่อนข้างแรงนะครับ เป้าหมายอาจจะถึง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ได้นะครับ มีการสะสมตัวตั้งแต่วันจันทร์แล้วนะฮะนะครับ เป้าหมายอาจจะถึง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับแต่ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับนะครับ ถ้าถึงข้างบนก็คือประมาณนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าแนวโน้มแนวโน้มโดยรวมเนี่ยยังยังมองว่ามีมีโอกาสลงต่อสูงมากนะครับ มีโอกาสลงลงต่อสูงมากนะครับ ถ้าถามว่าเราจะ sell เลยได้ไหมนะฮะ sell เลยได้ไหมอาจจะเจอถ้ามันขึ้นไปข้างบนนี้เราจะยอมถือได้หรือเปล่านะฮะ ถ้า sell เลยตรงนี้เลยนะครับ sell ตรงนี้เลยเนี่ยถ้าถ้ามันขึ้นไปข้างบนเราจะยอมถือติดลบได้หรือไม่นะฮะก็ถือว่าเยอะอยู่นะฮะ นะครับ จาก time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ ลองมาดูกัน นะครับ ผมจะ mark ตรงนี้ไว้นะครับ แล้วก็เอาตรงนี้ประมาณนี้ อันนี้น่าจะอยู่ใน ไหล่ ไหล่ซ้ายของ Head and Shoulder นะครับ นะครับ ก็คือ รอดูนะครับ วันนี้เนี่ย เชื่อว่าวันนี้เนี่ยไม่ค่อยวิ่งหรอกนะฮะ ช่วง ช่วงกลางวันไม่ค่อยวิ่งแน่นอนนะฮะ รอข่าวกลางคืนแน่นอน ก็ ถ้าในกรณีขึ้นไปนะฮะ ในกรณีขึ้นไปอย่าลืมนะครับ อย่างที่ผมบอกไปวันนี้เนี่ย การ การดูสัญญาณกลับตัวของแท่งนะฮะ ดูดีๆนะครับ บางทีเนี่ยมันฟ้อนะฮะ ถ้าเป็นยิ่ง ยิ่งตลาดในสภาวะข่าวเยอะๆนะฮะ บางทีมันขึ้นไปจริงๆแล้ว ขึ้นไปปื๊ดนะฮะ หลายๆคนบายตาม บายตาม บายตาม บายตามแล้วมันรูดลงนะครับ ทางที่ดีนะครับ ถ้าวันนี้นะครับ ไม่ชัดใจ ไม่ชัดเจนในแนวโน้ม เกรงว่าจะติดลบอะไรเยอะๆนะครับ ก็ยังรอดูสถานการณ์ของตลาดไปก่อนดีกว่านะครับ ยังไม่ต้องเทรดก็ได้นะครับ ยังไม่ต้องเทรดก็ได้ รอดูว่าข่าวที่แท้จริงมันออกมาเป็นยังไง แล้วค่อย เราค่อยทำกำไรนะครับ เราค่อยตัดสินใจตาม ก็ ก็ยังไม่สายนะครับ อย่างตรงนี้นะครับ ถ้าในช่วง ในช่วงนี้ครับ มันขึ้นไปก่อน ขึ้นไปก่อนก็รอดูนะครับ ว่าถ้ามันลงมาทดสอบตำแหน่งเนี้ย บริเวณเนี้ยครับว่า ตรงนี้เลย มันมีการกลับตัวหรือไม่นะครับ มันมีสัญญาณกลับตัวหรือไม่ ถ้ามีสัญญาณกลับตัวก็ค่อยบายตาม แต่ว่า ถ้าลงมานะครับ ถ้าลงมาเนี่ย ก็เหมือนเดิมครับ รอการทดสอบก่อนนะครับ วันนี้ใจนิ่งๆนิดนึงนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ถ้าโอกาสเข้าไม่ ไม่ทันก็ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องกังวลอะไรนะครับ เพราะว่าสถานการณ์ข่าวเนี่ยมันมีทั้ง ทั้งฝั่งยูโรเอง แล้วก็ทั้งฝั่งสหรัฐเองนะฮะ อาจจะผสมปนเปื้อนกันไป หรือว่าจะทำให้บีบอัดเยอะมากขึ้นนะฮะ มาดูใน สิบห้า นาทีครับ อันนี้มาร์กไว้โซนนี้เลยนะฮะ สังเกตได้ว่าช่วงเช้านี้เป็นขาลงเลยนะราคาลงมาค่อนข้างเยอะ แล้วก็ ประมาณนี้นะครับ ราคาอยู่ประมาณโซน retracement นะครับ ใน time frame หนึ่งชั่วโมงครับ อันนี้เป็นการหา channel ช่วงเช้านะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะมาหานะครับว่า ในช่วงเช้าเนี่ยก็ยังยังไม่เห็นอะไรมากนะครับ อาจจะลอง ลองเล่นดูอย่างเงี้ยครับ เหมือนเดิมนะครับ ทดสอบกรอบเซลล์ลงนะครับ แต่จังหวะนี้เนี่ยถ้าพูดถึงนะครับ ถ้าลงมาข้างล่างนี้จริงๆเนี่ยเป็นโอกาสดีนะ โอกาสที่ดีที่สำหรับอาจจะลอง buy ขึ้นไปนะสำหรับการเก็บสั้นๆนะฮะ เป็นจังหวะดีครับที่จะลอง buy เก็บขึ้นไปนะปิดข้างบนนี้ก่อนนะครับ พอช่วงรอบดึกๆไปนะครับ ก็รอดูนะครับว่ามันจะทะลุด้านไหนนะครับ ระหว่างกรอบที่เรา mark ไว้ตรงนี้นะครับ กรอบที่เรา mark ไว้ตรงนี้ ก็วันนี้สรุปได้ว่าค่อนข้างเดาทิศทางยากนะครับ บอกไม่ได้ว่าราคาที่ชัดเจนนั้นจะไปทางไหนนะครับ แนะนำให้ เอ่อล็อตน้อยๆดีกว่านะฮะอย่าอย่าเล่นกับข่าว ถ้าใครจะเก็บยาวๆนะฮะก็ล็อตน้อยๆแต่ถ้าใครจะเก็บสั้นๆนะครับ เก็บไม่กี่จุดเนี่ยก็เอ่อ อาจจะเพิ่มล็อตหน่อยนะครับ ก็ต้องเลือกโบรกเกอร์ดีๆครับ บางทีถ้าช่วงข่าวเนี่ย บางทีโบรกเกอร์หลายๆโบรกเนี่ย เจอเซิร์ฟเวอร์จับคู่ไม่ทันนะฮะเซิร์ฟเวอร์ทำงานไม่ทัน มันก็จะเด้ง มันก็จะเด้งนะครับประมาณนี้ครับ ต้องต้องทำใจยอมรับในเรื่องของ spread ด้วยนะฮะ spread อย่าลืมนะ spread ที่ทางออกของบางโบรกนะฮะ จะค่อนข้างกินนะฮะ ค่อนข้างกินทำให้เราจะเข้าออเดอร์ครั้งแรกอาจจะติดลบหน่อยนะครับก็วันนี้โชคดีในการเทรดทุกท่านนะครับ เช้าวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ